ชาวไทยนะคะต่างซาบซึ้งในพระราชกรณียกิจและพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการพัฒนาระบบคมนาคมขนส่งของไทยโดยกระทรวงคมนาคมได้จัดนิทรรศการเทิดพระเกียรติเนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 87 พรรษา 5 ธันวาคม 2557 ติดตามรายงานกับคุณพิมยาดาภัทรีพีรากรค่ะ
พระราชกรณียกิจและพระอัจฉริยภาพด้านการคมนาคมขนส่งในด้านต่างๆของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงห่วงใยชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทยจนนำมาสู่การพัฒนาระบบคมนาคมขนส่งอันก่อให้เกิดคุณูปการอย่างใหญ่หลวงทำให้ประเทศชาติมีความเจริญก้าวหน้าและยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน โดยกระทรวงคมนาคมได้น้อมนำแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปดำเนินการและได้นำมาจัดแสดงนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 87 พรรษา 5 ธันวาคม 2557 ภายใต้ชื่ออัครมหาราชา ปิ่นฟ้าคมนาคมเพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันใหญ่หลวง
หนึ่งก็เป็นการเฉลิมฉลอง นะคะในวโรกาสที่พระองค์ท่านทรงครบรอบ 87 พรรษานะคะ อันที่สองประชาชนก็ได้รับรู้เรื่องราวถ่ายทอดพระอัจฉริยภาพของพระองค์ที่ท่านมีต่อประชาชนชาวไทย วันนี้พอคนรุ่นใหม่ก็มักจะมองไม่ค่อยเห็น จะเห็นก็ต้องจากการอ่านหนังสือจากการสืบค้นนะคะ ตอนนี้เรายกทั้งหมดเนี่ยมาให้เห็นภาพอย่างจริงจัง
ขณะที่ประชาชนที่ได้เข้าชมนิทรรศการต่างรู้สึกได้ถึงความทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจของพระองค์แม้ในถิ่นทุรกันดารก็ทรงพัฒนาให้มีถนนหนทางเพื่อความสะดวกแก่พสกนิกรไทยเรื่อยมา
คือสามารถที่จะว่าปรับปรุงพัฒนา ถนนหนทางการคมนาคมให้มีการ เดินทางได้สะดวกขึ้นครับ ท่านแสดงว่าท่านนี่มีความคิดความสามารถกว้างไกล
การคมนาคมเส้นทางในท้องถิ่นกันดารต่างๆถ้าพระองค์ท่านเสด็จเนี่ย ต่อไปความเจริญก็จะเข้ามาถึงและก็ประชาชนก็มีความสะดวกยิ่งขึ้นเพราะนั้นมันเป็นพระมหากรุณาธิคุณเป็นอย่างยิ่งที่ทำให้พระองค์ท่านเนี่ย สามารถช่วยกับคนไทยทั้งประเทศได้มีส่วน เดินทางไปมากันสะดวกยิ่งขึ้นมากมายโดยเฉพาะในคนต่างจังหวัดนะครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งซึ่งอยากจะบอกว่า บุญคุณตรงนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ใหญ่หลวงมากที่เราไม่สามารถจะบอกได้
กระทรวงคมนาคมยังได้เชิญชวนประชาชนชาวไทยชมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในครั้งนี้จนถึงวันที่ 6 ธันวาคม นอกจากนี้ยังได้ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและนักศึกษาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจัดแสดงละครเพลงเฉลิมพระเกียรติครั้งที่ 2 ที่พระราชวังไกลกังวลจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในเดือนมกราคมอีกด้วย พิมยาดา ภัทรีพีรากร ห้องข่าว NBT